โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Marvel New Journey เหมือนที่เราได้บอกคลิปที่แล้วว่าเราจะอัดคลิป Marvel New Journey กัน แล้วซึ่งวันนี้ Marvel New Journey อ่ะเขามีปรับใหม่เอา map ใหม่สาว map เข้ามา map นี้เหมือนที่แบบว่าวันนี้เห็นแบบที่เขาเอาไว้รีวิวพวก skill ปะตัวใหม่ๆอย่างเงี้ยส่วน map นี้ก็เป็นแบบว่าแบบยังไงอ่ะเป็น map ในซีรีส์ WandaVision ปะเออที่นางไปสู้กับอากาธา โอเค วันนี้เราก็มีผู้ช่วยหรือว่าคนที่มาช่วยเราทำคลิปเนี่ยก็คือพี่โชกับบันนี้นะ แล้วก็กดจอยไปเลย แล้วเราจะรีวิว map Westview ก่อน อ่ะ กดจอยสิ
มันนี่กลับมา เดี๋ยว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 เกือบ
เริ่มแล้วอยู่ในแฮงอ้าวทำไมท่าเป็นอย่างเงี้ย นี่นี่ทุกคน map Marvel New Journey map อะไรนะเขาเรียกว่า Westview ป้าของในซีรีส์วันด้าก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยมาก แต่ map เนี่ยรู้สึกว่าเอฟเฟกต์มันแปลกๆกว่าที่ว่าเอฟเฟกต์มันดูเหลืองๆอ่ะทุกคน เนาะ เออ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็อยู่ในแฮงแล้วก็ติดแฮงแล้วล่าสุด ออกไม่ได้ โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย อุ้ย อ้าว ต้นไม้ให้มันเป็นอย่างเงี้ย เข้าไปได้ปะวะ เข้าไปในท่อนต้นไม้ฮะ เดี๋ยวเราไปมีสูงสูงเลยให้ดูทั้ง map ของวันดาแบบ map ในซีรีส์วันดา นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ชอบที่สุดเลย โซนตรงศาลาป้าตรงเนี้ยเห็นไหมเออ สมัยก่อนที่คนอยู่ตรงนี้เยอะมาก ช่วงมาเวลในตอนนี้มาแรกๆอะทุกคน เล่นทันนะบอกเลย ช่วงนั้นอะไรนะ ช่วงนั้นเขาแจกอันนั้นด้วยอีวันด้าวิชั่นเล่นฟรีด้วยช่วงนั้นนะ เป็นแบบแบบให้ทดลองเฉยๆแล้วก็ปิดไปรอบหนึ่งแล้วก็มา สวยมาก เป็นแบบเขาทำสวยมากเลยนะ map เนี้ย map ในซีรีส์วันด้าวิชั่นนะทุกคนเออ เดี๋ยวเราจะไปเล่นให้ดูกันเลย พร้อมกับรีวิวไปในตัวนะว่าตอนไหนมีชุดไหนบ้าง ถ้ามีคนรักเราไปค่ะ นี่ไงเพื่อน วันนี้เรามากับพี่โชนะ แล้วก็อีบันนี่พี่โชเล่นร่างมา มีบันนี่เล่นร่างเอ็นเกมไม่ต้องแปลกใจ อุ้ยบันนี่พี่โชอยู่นี่
ไม่ต้องไปกดหนึ่งนะ จะมาลองฉีดีแข่งกัน
ฉ ด นูฉีดไม่ได้อะ
อีวันนี้ฉีดได้ไง
เจ็บไหม
วันนี้ฉีดดิ ฉีดได้ยัง
ล่าสุดจะฉีดแข่งกันอีฮะอุ้ยงั้นได้ลองยืนดูตรงศาลานะเป็นความสวยอะ
อี ฉีด
สวยมากเลยอะ เอออีบันนี้ปึ้ง <laughs> บันนี้เป็นลมแดดเหรอ แดดร้อนแหละแบบเนี้ยเข้าใจอยู่
ลมเทศ
อีบันนี้ไข่แกงมาก พี่โซชีต่อดิ
เดี๋ยวนี้ฉีดแล้ว
เราจะไม่มาเล่นวานด้าทุกคนเราจะเล่นจีนแล้วต้องแปลกใหม่ เออเปิ้งอีห่าอีแบบนี้
โอ้ย
น้องวันนี้ไปแล้วไปแล้วไปไม่รอดแล้วอ้าวอีโซไปจับมันมา
น้ำตา เฮ้ยจะมาอือ <laughs> จะหนีไปไหน
วันนี้ไม่ต้องไปหรอกวันนี้อยู่เนี้ยแหละ
โอ้ยกูหลับ
อ้าว มันต้องไปบอกว่ามันต้องไปบันนี้อยู่เนี้ยแหละบันนี้ อ่ะวันนี้ไอ้วันนี้ติดโอ้ย ฉีดดิพี่โซฉีดให้งานดิ ปึ้งอีห่า
ติด
มันขอให้ไปจูขิด สั่งน้องบันนี้หลับ
มันฉีด
ป่ะนัวเราไปเที่ยวกันเถอะ
ไทยมันก็เล่น
ตืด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  ไงฉันจีนไม่ใช่อากาธาน่าจะเป็นจีนมันมีบ้านหนึ่งปะเดียวเข้าได้นี่ไงบ้านของวันด้าไหมตรงเนี้ยไอ้บ้านสีเขียวๆเนี่ยใช่ปะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะหนูลืม เข้าได้นี่ทุกคนนี้แต่หน้าต่างก็ไม่ได้อุ้ยปอย จะรีวิวบ้านมาเอาอะไรอ่ะโอ้
โอ๊ย นักหาอะไรเนี่ยคุณนักพีชเนี่ยบูม
อุ้ย <laughs> นั่งอะไรอ่ะ
คุณนั่ง
<laughs> โอ้ย
ที่
ตอแหลจันดาน อ้าว
เอออะไรวะเซิร์ฟ
เดี๋ยวพี่พี่โซพี่โซเป็นเหมือนกันใช่ไหมมันค้างอ่ะ
เล่น
อีบันนี้จะตายแล้วอีก รีวิววันนี้จะมารีวิวแมปไม่ใช่รีวิวน้องบันนี้นะบันนี้บันนี้เขาซีไล่รอบมากบล็อก โอเคทุกคนตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงประตูตรงนี้เข้าไม่ได้เรามาดูตรงนี้กันตรงนี้ก็เข้าไม่ได้ ตรงนี้จะเป็นอะไรนั้นบ้างห้องครัวไหมตรงนี้เข้าได้ตรงนี้เข้าออกได้ประตูข้างหลังปะอุ้ยชอบการแบบ
อันนี้มาฉีดกัน
ชอบการทำแบบว่าพวกโมเดลอะไรอย่างเงี้ย
ชีด อืม
สวยมากเลย อีบันนี้มานอนอะไรตรงนี้นะงง ตอนนี้เป็นเก้าอี้ตรงนี้ตรงนี้ออกได้ไหมตรงนี้ออกได้ไงตอนนี้เป็นแบบว่าประตูอีกแล้ว
ถูก
ตอนนี้
คุณนั่งอะไรก็ไม่รู้
ตรงนี้ก็น่าจะเข้าได้ทุกคนเข้าออกได้ตอนนี้เข้าออกได้ตอนนี้มันลงรถแน่เลย
เฮ้ยภูมิมีรูปด้วย
พี่โจตรงนี้เป็นทีวีอ๋อในอุ้ยอีห่ากูนั่งอะไรเนี่ย <laughs> นั่งลองหน
มีรูป มีรูปมีรูป
อุ้ยรูป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คืออะไรอะ
ด้วย
คืออะไรอะเว้ยเว้ย
ช่วยด้วย
เฮียกระเด็นออกน้องแมพ
อ๋ออ๋อ
<laughs> อยู่ไหนบัดนี้อุ้ย
มันติดไหม
พี่โชช่วยด้วย
อยู่ไหน
หนูอยู่ในห้องครัว
<laughs> อีบันนี้ตายอุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้นอะ โอ้ย โดนมลพิษ ลบไป แล้วกูนั่งอะไรเนี่ย
โอ้ย
เออ
นั่ง
วันนี้ลบวันนี้กดเกาะ โอ้ย
อ้ำ
อ้าวเซิร์ฟ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ไปแล้วไปไม่รอด
นี่กูนั่งที่เดิม
อืมตายซะ จะรีวิวบ้านจ้า
นี่มันนี่เป็นไรอ่ะ
โอ้ยทุกคนบ้านของวันด้ามันก็จะมีสองชั้นนะอันนี้เป็นชั้นแรกแล้วก็เราก็ต้องมาบูชามาไหว้ก่อนนี่เห็นไหม ใครวะอุ้ยอ้าว
กดผิด ไม่รู้ใครอ่ะแต่พี่ไม่น่าทำกระเด็นอย่างนั้นนะ
โอ้ยติด
พี่แค่อย่างเดียว
อ่าอ่า อุ้ยใครมาจับตัวนี้ช่วยด้วย ก็ เสือกจังเลยเนาะ
อีวันนี้
อ่ะวันนี้อ้าววันนี้เป็นไรอ่ะ
พี่ลากมันเข้าบ้านพี่ลากมันเข้าบ้านพี่ยังนั่งอยู่ที่เดิม
เออนั่งนั่งเฮียตำ <laughs> ไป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 
เอ้ย โอ้
เอออ้าวไอ้เฮียไปปิดคน
ยกูรับเลย
บึ้มไหมล่ะ เออ บึ้มตาย ส่วนชั้นหนึ่งไม่มีอะไรมากทุกคนก็จะมีแบบทีวีตรงนี้แล้วก็มีที่นั่งแล้วก็มีรูปวันด้าไว้บูชานะชั้นหนึ่งไม่มีอะไรมากก็มีแบบว่าพวกแบบอะไรอะโซนมานั่งเล่นกับครอบครัวแล้วก็ อะไรอะโต๊ะอาหารนี่ห้องครัวอะไรประมาณนี้แล้วก็ข้างหลังบ้านเรามาดูส่วนข้างบนกันบ้างกันเถอะข้างบนก็ไม่ได้มีอะไรมากโอ้ยกูนั่งเก้าอี้อันนี้หลายรอบมากเลยเก้าอี้เหรองง ข้างบนก็ไม่มีอะไรมากทุกคนตอนนี้จะเป็นหน้าต่างเออตอนนี้ก็จะเป็นว่า ประตูห้องของพวกวันด้าแต่เข้าไม่ได้ ไปกันเถอะ อีอ้วนลงไปก่อนมา เออ โอ้ยเนี่ยนั่งอีกแล้วอะ โอเคทุกคนเราไปดูที่อื่นมากันเถอะอุ้ยมาแล้ว
รถอยู่ไหนอ่ะ
เออหนูเห็นใน TikTok อะเขาบอกกันว่าแบบเนี้ยสามารถยกรถได้เพราะหนูไปเห็นคนหนึ่งอุ้ยอันหนูว่าหนูว่าอันนี้ไม่ใช่รถนะที่หนูยกเนี่ย
เออไม่ใช่กูแล้วล่ะ
เพราะหนูเห็นคนใน TikTok คนหนึ่งอะเขาเล่นวันด้าร่างวันด้าวิชั่นนะเขายกเขายกรถได้ด้วยพี่โซ แล้วก็แบบเอาไปทุบคนอื่นอย่างเงี้ย เราไปเราจะยองยก อัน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 นี้กูว่าน่าจะหนักกว่ารถกูว่านะ มันยกไม่ได้อ่ะ นึกว่ามันต้องเล่นวันด้าวิชั่นพี่โซถึงจะยกได้ลองเล่นดูดิ เพราะหนูเห็นคนที่เขาเล่นเขาเล่นวันด้าวิชั่นยกได้ด้วยมันมันเกี่ยวไหมทุกคนใครรู้ใครรู้บอกได้นะอีบันนี้ฮะ โอ้ย
หาที่เดิมไม่เจออะ
เนี่ยเล่นบินอุ้ยเนี่ยอุ้ยมีคนยกรถอยู่นั่นนั่นน่ะมันนี่ขึ้นมาขึ้นมาดูดิ มาเร็วมาเร็ว นั่นน่ะรถนั่นน่ะดิมีคนยกอยู่อะ
พี่เอง พี่อ่ะพี่เองพี่หาไม่เจอ
อ่า อุ้ยพี่โต อุ้ยน่ากลัวมากฮะ
พี่พี่เอง
เนี่ยเนี่ยลองยกบ้างอะพี่โซลองลองปล่อยดิลองเฟี้ยงดิ
คิว หนึ่ง
กูยกไม่ได้
ยกได้
หรือเปล่า
มามาเดี๋ยวพี่พาขับพี่พาขับ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยคุณโตจะเป็น
มันมันมันไม่ขยับเลยอ่ะพี่โซปาขับดิมามามา หนึ่งขึ้นไม่ได้อ่ะไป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  อ้าวไปหนึ่งไปหนึ่ง รอก่อนนิ่งๆนะนิ่งๆนะใจขึ้นมารถ
มันนิ่งได้เท่าเนี้ยอุ้ย
อุ้ย เฮียรถชีวิตจริงนะถ้าสมมติรถจะลงมาทับเป็นไงนะไอ้เหี้ยจีนอะไรนะข่าวไม่จีนเกดับขีดโดนวันด้าวิชั่นเอาอะไรนะเอารถทับหัวขีด เออทุกคนเดี๋ยวเราจะรีวิว map อันที่สองต่อนะเออ map ชื่อว่าอะไรไม่รู้แต่แบบจะเป็น map ที่แบบว่าที่เขาเอาไปทดลองกันไปแล้วเขาเอามาทำเป็น map ไหม เออ แล้วเราจะรีวิวต่อจาก map ของซีดีวันด้าเลย map เวสวิวนั่นเอง ทำไมหนูอยู่ในนี้หนูไม่ยอมบล็อก เออ
โอ้ยทำไมเมื่อไหร่มันจะหุบไอ้นี่วะ
มันชื่อว่าอะไรวะ H A R M R O O M คืออะไรบันนี้ map อะไรนะ
H A R M เฮม
R O O M
เฮมรูน เฮมรูม
เป็น map แบบห้องวิจัยเออเขาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่าเรียก map ว่าห้องวิจัย แล้วเราจะมาเล่นอากาธากัน
ฮอมรูม
นี่น้องบันนี้โชว์อังกฤษหนึ่ง ก็เกียมคิดไปเลยจ้า เออ
ก็เกมที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ
จนมุมแล้ว
ไปไม่รอดแล้ว อีอ้วน กูก็อ้วนนี่ว่ะ
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ เออ
ทำทำทำไมคนนี้อาเก่งมากเลยอ่ะ
เออ อ๋อจ้า บึ้ม คิดสองเลยเริ่มแมปมาเราจะมีรีวิวนะบอกเลยเราจะฆ่าก่อนอืมเก็บก่อนเลยจ้า คนนี้น่ากลัวจังอะ
แบบนี้มันจับอะไรได้
อืมฟรีเหรอดูด อืม เอาจริงๆนะแมปเนี้ยมันมันพอมันดำมันจะทำให้พลังเห็นสวยมากเลย จะบินไปไหนจ้าวันด้า เก็บศพต่อไปเนาะไม่ต้องรอด อุ้ยอีนี้มันไม่ อีบันนี้อีเหี้ย อ๋ออุ้ยบันนี้บันนี้ บันนี้บันนี้นี่พี่ช่วย อ้าว หืมไม่เอามันดิ เจอแน่ไม่นึงพิโซนทุกข้อนะจะ อืม
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
โลบไป คนจะเดินหมาไปเกี่ยว อีจีน เนี่ยดีกว่าดูดูอีวัน อื ม พี่โซเอาต่อเลยนะ
เอาไม่รอดแล้ว
อืม
ไปไม่รอด
บอสซอมบับเบิ้ลบัตเตอร์คัพเนี่ย แต่ละสีนี้ไม่ซ้ำกันจริงๆกูงงมาก มันนี้อยากได้ไหม
จน
พี่ดูว่ามันนี้อยากได้พี่ช่วย หลบไปอีหนู
วันนี้เดี๋ยวพี่ช่วย
อืม มึงต้องตายแน่
จนมุม
ไปไม่รอดแล้ว ตายห่าไปเลย มาจะพาทุกคนมาดูแบบนี้กันว่ามีอะไรบ้างแบบนี้ค่อนข้างที่จะโล่งนะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน ไม่แบบห้องแลบปะห้องห้องทดลองอย่างเงี้ย เออประมาณนี้เลย ห้องมันก็ไม่มีอะไรมากมันก็จะเป็นแบบพวกสี่เหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยเออ เฮ้ยแต่ด้านบนมันเข้ามันทำบั๊กได้ใช่ไหมพี่โซมแบบเนี้ย
โอ้ยจับได้อีกแล้วเหรอ
ขออนุญาตเอามานาคืนนะ
จนมุมแล้วอีกที
อุ้ย มาแล้ว มาเอาอะไรอ่ะ มัดซีนาบอนมัดซีนาบอน อุ้ย อืม ก็เกียมกิจแปลว่าอะไรอ่ะ มึงยังไม่ตายใช่ไหม โอ้ย ช่วยด้วย หนูรัด
ไอ้วันนี้
โอ้ย
พาพี่บินที พาพี่บินได้ปะ
ได้
จนมุมแล้ว
ข้อมานาหน่อยนะจ๊ะ ตายแล้วอ่ะ
อุ้ยอีก
แล้ว
ต้องมาต่อ
อืมช้างเย็ดอ้าว ไปแล้ว หุยมานาโมดวิโซมาให้ดูดหน่อย
เออไปเอาคนอื่นดีมาหน้าคนอื่นก็มี
ยกยกยกมาให้นุ่นหน่อยได้ไหมล่ะนุ่นนุ่นบินไม่ได้เลยอ่ะ นุ่นอยู่ในบนนี้บนนี้บนนี้เห็นไหมโดดอีวันโดดอยู่เนี่ยมันกบเนี่ย นุ่นรู้แล้วว่านุ่นจะไปเอาใคร <laughs> ขอดูดหน่อยนะจ๊ะ
ที่ไหน
ไปไหนกันแล้ววะ ขอดูดหน่อย อ่าฮ่าฮ่าอ่าฮ่า
จนมุมแล้วคนเนี้ย
ชะตามึงขาดแล้วแหละมึงรู้ไหม อะไรอะใครอะ
บันนี่นั่นแหละบันนี่
บันนี่รับโมกเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมา
ใครอ่ะ
คนนี้มันเล่นมันนี่บันนี่อะ ไปหนึ่งหุ้ยมั่นเหรอ พี่โซเอามันดิตบมันเลย มิจิ อืมขออนุญาตนะ หิวเหลือเกินเอาออกไปเลยฮะ วันนี้วันนี้ระวังนะวันนี้ อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวผิดคนเอี้ย ช่วยด้วยเท่ากับ
ไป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 หนูไปหนูไปหนู โอ้ย
กดผิด โอ้ย
M A Y เจอกูแน่ ช่วยด้วย มานี่ ไม่ มึงควรช่วยพี่โชก่อนนะดูนู่น พี่โซชะตานุฆาตแล้วพี่โซช่วยด้วย ไม่ไงเวรกรรมมันมีจริงกันทุกคนอย่าทำตามมึงทำอะไรกูฮะ <laughs> อ่า มานี่
จนมุมแล้ว
มึงตายแน่มึงทำกูไว้ใช่ไหมอีอ้วน อืม
จนมุม
สัตว์ ลบนะ มึงจะไปไหนฮะ อีอ้วนอืม โง่
หาไปแล้ว
กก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  โอเคทุกคนก็จบกันไปแล้วกับ map Marvel New Journey ที่ปรับมาด้วยว่าเอา map ทำเพิ่มต้องสอง map map Westview กับ map อะไรนะบันนี่บอกสิ
อมลูม
ใช่ก็จบกันไปแล้วทุกคนมาเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า